ธนบัตรปลอมกว่าหมื่นฉบับ ลอบข้ามแดนข้ามคืน ถูกกองกำลังไทยปิดเกมรวบตัวกลางป่าอรัญประเทศ สวัสดีครับ และนี่คือเหตุการณ์เดือดส่งตรงจากชายแดนอรัญประเทศ เมื่อคืนวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองกำลังบูรพา ภายใต้การกำกับของกองพลทหารราบที่ สอง รักษาพระองค์ ปฏิบัติการร่วมครั้งใหญ่ ทั้งหน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่ สิบสอง กองกำลังควบคุมกองกำลังบูรพา ชุดปฏิบัติการที่ สอง กกลบูรพา และสถานีตำรวจคลองลึก รวมกำลังลาดตระเวนแน่นหนาในพื้นที่เสี่ยง อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว จนกระทั่ง ปิดเกม พบหญิงชาวกัมพูชา นางเรสวนอายุ สี่สิบแปด ปี ลักลอบเดินเท้าข้ามแดนเข้าประเทศไทย บริเวณบ้านป่าไร่ใหม่ ตำบลป่าไร่ อำเภออรัญประเทศ แถมมีบัตรผ่านแดนหมดอายุติดตัว แต่เรื่องไม่จบแค่นั้นครับ เพราะระหว่างตรวจค้นเจ้าหน้าที่ต้องชะงัก เมื่อพบธนบัตรปลอมกว่าหมื่นฉบับ ซุกซ่อนในถุงพลาสติกและกระสอบข้าวสาร หลายสกุลเงิน ตั้งแต่เงินบาท ดอลลาร์สหรัฐ วอนเกาหลี เงินเรียวกัมพูชา นางเรให้การว่า ธนบัตรปลอมทั้งหมดเก็บได้จากกองขยะขณะทำงานคัดแยกที่ปอยเปตและกำลังเดินทางกลับมาไทยเพื่อทำงานรับจ้างกับสามีชาวไทยในอรัญประเทศ พร้อมอ้างว่าจะนำธนบัตรปลอมนี้ไปให้เพื่อนร่วมงานชาวไทยและกัมพูชา ตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้ส่งตัวผู้ต้องหาและของกลางทั้งหมด ให้พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจคลองลึกดำเนินคดีเต็มรูปแบบในข้อหาลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย และครอบครองธนบัตรปลอม โทษหนักชนิดไม่ใช่เรื่องเล่น นี่คือเหตุการณ์ร้อนที่ชายแดน ถ้าคุณผู้ชมชอบข่าวสไตล์จัดจ้านแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดติดตามช่องของเรา ยี่สิบแปด HB News ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน สวัสดีครับ